สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านทุกๆท่านนะคะบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศเนาะค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นเนาะค่ะ วันนี้ป้าต๋อยก็อยู่ที่ ต้นตะเคียน ต้นตะเคียนฝั่งใต้เนาะค่ะ เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีนะคะ มื้อนี้เดินทางมากับทางช่องมาวินเนาะค่ะเนาะมาขอโชคขอลาภมาตามต่อเนาะค่ะ ค่ะ งวดที่แล้วเนาะค่ะ เลขบ่เข้า แต่ว่าบ่เข้าก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เอฟ ซี เพิ่นก็ว่ามีเข้ามีบ่เข้าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่างวดนี้ วันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะคะ
โอ้ชุด บ่าวแขกมา
ค่ะ มาวินว่า แต่ว่าป้าต๋อยก็สิได้ได้ส่องให้เบิ่งอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขชุดที่บ่าวแพ็กมาถวายเนาะค่ะ นัมเบอร์สี่สองศูนย์ ค่ะ สี่สองศูนย์ ซึ่งเลขเข้าสองสี่เนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าก็ เอฟ ซี รูปแป้งจุดเลขธูปก็บ่เข้าเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าก็มี เอฟ ซี ผู้เพิ่นมีโชคมีลาภเพิ่นก็ ซื้อกับไอ้ที่ว่าเห็น ตัวเลขอยู่ชุดเนาะค่ะ ก็ถือว่าดวงของเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชม โชคแต่ละคนดวงแต่ละคนก็บ่คือกันป้าต๋อยถึงได้ย้ำว่า บุญวาสนาคนแต่ละคนต่างกันเนาะค่ะเนาะ มันก็ อาจสิบ่ทันได้ฮอด วาระของเฮาก็เป็นไปได้เนาะค่ะ คนเฮาบ่รวยพร้อมกันเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะก็บ่เป็นหยังงวดนี้มาขอต่อมาตามต่อเนาะค่ะ กับเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีนะคะ
สวัสดีครับสวัสดี
หึ
เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับ
เสียงปลาสวบ
สวัสดีนะครับ
ปลาอิหยังคือสวบเสียงดังแท้ท่านผู้ชม เออแต่ว่าหน้านี้เนาะค่ะ
เดียวจะมี
ปลามันก็สิทิกหม่องวางไข่อุ้ยเว้าแล้วขนคิงลุก
เดียว
ขนลุกเลยค่ะท่านผู้ชม
เลขห้าที่ชุด
ฮะ หรือว่าบ่แม่นปลา
ทางช่องบ่าวแพ็ค
หรือว่าเจ้าแม่เพิ่นเล่นน้ำ
ครับผู้ชม
แต่ว่าท่านผู้ชม
ในวัดต้นได้
อยู่หม่องนี้เนาะค่ะป๊าดเว้าแล้วขนคิงลุกขนหัวก็ลุกเลยท่านผู้ชม
ไป มีตัวเลข สี่
อยู่สถานที่หม่องนี้นะ
เข้าสองตัวอยู่นะครับ
ห้วยหินลาดหม่องนี้เนาะค่ะ
นี่นะครับท่านผู้ชม
เพิ่นว่าตอนกลางคืนคือจั่งมีเสียงคน
ตาม งานทั้งหมด
เสียงคนเสียงผู้หญิงมาเล่นน้ำตอนดึกๆเนาะค่ะ
มา วันนี้ก็มา
หมู่เพิ่นมาไต่กบไต่เขียดหมู่เพิ่นมาใส่เบ็ดปักเบ็ดตอนกลางคืน
ที่ ก็ ห้าร้อย
เพิ่นได้ยินเสียงหัวเราะได้ยินเสียง
วันนี้มา
คือจั่งคนเล่นน้ำคุยกันแต่ว่า
ก็ ยึด
พอมาใกล้ๆแล้ว
ก็ผม
บ่มีเสียงเงียบมิดซีรีเลย
ผู้ชม เดิน นะครับเพราะว่า ผมได้
บ่แน่เนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เนาะค่ะเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองบ่เห็นเนาะค่ะ
บ้าน
จังทางช่องป้าต๋อยกับมาวินมาก็บ่ได้ลบหลู่ บ่ได้ข่วมได้กายเพิ่นเนาะค่ะ
อยากให้
กลับมาก็มีของติดไม้ติดมือมากราบไหว้เพิ่น
เจ้าแม่ตะเคียนใส่ที่
ค่ะ สำหรับงวดนี้เนาะค่ะ วันที่หนึ่ง สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ยก
กสิพามาขอใหม่เนาะค่ะเนาะ สาธุเด้อเจ้าแม่เอ้ยลูกหลานมาขอโชคขอลาภมาเป็น
ถ้ากำลังกราบ
สะพานบุญให้กับ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะหวังว่าเจ้าแม่คือสิลิโตนค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องป้าต๋อยคนมีเส้นพร้อมทั้งมาวิน Channel และก็ทีมงานทุกๆท่าน ทุกๆคนเนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิเป็นหนุ่มอาร์มคนเดิม พอท้องแลคนเดิมน้องน้ำ Channel บ่าวแพ็ก Channel ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทีมงานทุกๆช่องนำในเด้อค่ะ ค่ะ ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเตรียมของกราบไหว้ขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีไปค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านอีก
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบนะคะสวัสดีเอฟซีทุกๆท่านยายวินขันเจ้าเห็นสุดลอยคือข่อยต่อหน้าต่อตา
ครั้งนะครับท่านผู้ชม โอ้ยขนขี้ลุกเลยยายต่อย ชุดลอยเลยเมื่อกี้ เพิ่นสิซื้อว่าเลขยังยังอยู่ตัวนี้บ่หรือว่าเพิ่นอยากได้โฮมเพิ่นอยากได้ผ้าสแลมบ่
อืม
คันเพิ่นอยากได้จั่งซั้นเพิ่นก็ต้องมาให้เลขเข้าสามตัวเลยแตกปังเลย
แต่ว่า พูดถึงว่า ว่าตอนแรกๆเลยมาวินจำได้บ่ที่เฮามาหาเจ้าแม่ตะเคียนฝั่งใต้
อืม อืม
ตอนแรกๆเลยแดดอย่างแรงเลย
แดดร้อนครับแม่น
อืม บัดทีนี้ว่าสิมาตอนกลางวันก็บ่มาจักเที่ยเพราะว่าแดดแรงแดดจัดแม่นบ่มีร่มแต่ว่าคันเป็นไปได้ก็อยากได้ผ้าสแลมกางพอได้
มันร้อนบ่มีฮ่มเนาะ ครับ อ้าว อืม
หลบแดดหลบนี่จักหน่อย
ก็ ให้เพิ่นให้เลข
แม่น
สามตัวแตกเลยเนาะเจ้าแม่เด้อ
สาธุคันเจ้าแม่ อยากได้
เดี๋ยวผมนั่ง
ห่มอยากอยู่ห่มอยู่เงาอีหลีก็
อ่า
อืมเดี๋ยวเตรียมดอกไม้เนาะค่ะเนาะขอโชคกับเจ้าแม่กันหืม
อันนี้ก่อนนะครับ อ่าผมหมุนไปหมุนปีนี้ได้ยิน
อืมหมุนเลย <laughs> หมุนเลย เดี๋ยว
ตกใจว่าหันคนขี้ลุกเลยนั่งบ่ถือทาเลยบ่ครับ
เดี๋ยวเด้อท่านผู้ชมจุดเทียนก่อน
อืมอ่ะเอาเข้านำเลยสิครับ
ให้มาวินจุดเทียนก่อนเนาะค่ะเนาะ
อย่าเข้าไปใกล้ปานใดเด้อมันสิร้อนเออ
เดี๋ยวหาหม้องตั้ง
อืม อืม เดี๋ยวเจ้าแม่จะร้อนไม่ต้องเข้าไปใกล้เออตรงนี้แต่ว่าอากาศมื้อนี้ร่มนะครับร่มคือหนาวๆไหมครับเหมือนคล้ายๆมันจะหมดฝนอย่าว่าเบิดฝนเด้อบ่ได้กินข้าวแท้ได้ปีนี้อยู่ในหน้าบ่มีน้ำเลยนะครับสาธุขออนุญาตจุดเทียนเด้อเจ้าแม่เอ้ยวันนี้ก็จะขอโชคลาภเลขเด็ดนะครับกับเจ้าแม่ก็คือสองอย่างนะครับรูปแป้งแล้วก็เลขธูปนะครับเดี๋ยวจะให้เจ้าแม่ดูก่อนว่าเลขธูปอยู่นี่นะครับตัวใดไปตรงกับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมจะเปิดฝากล่องไว้ให้ให้ท่านเลือกดูก่อนนะครับสาธุเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีกับพิจารณาเบิ่งให้ลูกให้หลานเด้อว่าอ่าเลขธูปตัวใดไปตรงกับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเอาสามตัวเน้นๆเด้อเจ้าแม่เด้อสาธุลูกหลานก็สิได้มีเงินมาซื้อผ้าสแลมพาแรงงานมาเฮ็ดฮะ
นั่นน่ะ อืม
ลมขยับเจ๊ต่อยเหมือนลมขยับจริงๆลมขยับ
แต่ว่าเพิ่นว่าเห็นหยังอย่าทัก
โอ้ย
ข้อยก็ตกใจนำ
อืมอืมอืมขอขออนุญาตตาขึ้นขออภัยนะครับ
แต่ว่ามื้อนี้สิพยายามมีสติเนาะค่ะสินิ่งๆ
อันนี้น้ำมะโขกมันบ่
อืมแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นว่ามาขอโชคขอลาภตอนกลางคืนเห็นนู่นนี่นั่นบ่ชินบ่ว่าซั้น
มันนี่แหละมันอาการผมตกอกตกใจก็สิเป็นประมาณนี้นะครับผมกล่าวขออภัยหลายๆนะครับเออเอ้ย
อืม
ไฟไหม้มือ
ขยะก็สิเอากลับบ้านนำเนาะค่ะ
มันมีอะไรมาลูบคอ
หือ
มือเย็นๆนี่ต่อย
บ่ได้จับเด้อเพราะว่ามืออยู่พี้กำลังเตรียมของ
เอาอีกแล้วเอ้ยขนคิงลุกเลยเจ๊ต่อย
โอ้ย สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าแม่เอ้ยหืมปาดก็ล่มแห้งแท้
โอ้ย
อุ้ยยีวิน
ไปใหม่ได้ล่ะ
เบิ่งดูไปใหม่ไหม
อย่าถ่วงที่ล่ะเห็นหยังกระถ่วงอย่าถ่วง เจ้าบอกตะข่อย เห็นบ่
อ๋อ
อืม
ไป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 
นะครับท่านผู้ชม
บอกกล่าวเจ้าแม่เพิ่น
สาธุมาบอกกล่าวไปบอกกันเนี่ย
สาธุ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าแม่
เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีผู้ศักดิ์สิทธิ์เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีผู้มีความสวยความงามเจ้าแม่ตะเคียน ผู้มีตบะอันแรงกาผู้มีบุญญาธิการผู้มีความ หอมในกลิ่นกาย มื้อนี้ลูกหลานช่องมาวิน channel พร้อมด้วยป้าต๋อย channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้เพื่อว่าขอเพิ่งบุญบารมีเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณี ผู้มีบุญญาธิการมื้อนี้ลูกหลาน กระทำการสิ่งใดเว้าอันใดกิริยาท่าทางอันใดบ่ถือบ่ควรผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยเจ้าแม่ตะเคียนด้วยณที่นี้ด้วยเด้อก็อย่าถืออย่าซ่าลูกหลานเกิดใดใหญ่รุ่น เออก็ให้ลูกหลาน มาหาแนวทางมื้อนี้ก็เพื่อมาเป็นสะพานบุญ เพราะว่า เอฟ ซี หลายๆท่านหลายๆคนที่กำลังรอชมรอติดตามอยู่ในขณะนี้เพิ่นก็ ก็มีปัญหาและตกระกำลำบากเกี่ยวกับปัญหาการเงิน ก็โปรดภายให้ลูกให้หลานได้เด้อเจ้าแม่เอ้ย ให้แตกสามโตตรงๆเลยเด้อเจ้าแม่งวดนี้ละงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่เด้อเจ้าแม่เด้อ สิให้โตใดจะให้เลขถูกหรือสิให้เลข อ่าอยู่มองขึ้นมองเลขเลขรูปแป้งกะขอให้เผยขึ้นมาให้เห็นชัดๆสามโตเน้นๆตรงๆกับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเราเด้อเจ้าแม่เอ้ยอย่าให้เป็นปริศนาอย่าให้เป็นพ่อล่างๆพอลูกหลาน ก็แห่งสายตาบ่ค่อยดี เออ สิเข้าสิออกตัวใดเลขสามโตตรงๆนี่ให้เห็นเด่นชัดตรงๆเลยเด้อเจ้าแม่เด้อ เออ อันเข้าสามโตตรงๆนี่ผ่าสแลมจังไดก็ได้แท้ได้มามุ่งกันอ่า กันแดดกันความร้อนให้เจ้าแม่แท้แน่นอนเลยเอาเจ้าแม่ให้สามโตแตกเลยเด้อเจ้าแม่เอ้ยงวดนี้สา
สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าแม่เอ้ย นี่วินเดี๋ยวหยิบเอง เลขธูป
สาธุเดี๋ยวให้ ตอนเรา
สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนผู้มีความงามความหอม เจ้าแม่ตะเคียน ผู้จบผู้งาม ผู้หูแก้วตาทิพย์ พร้อมทั้งเจ้าที่เจ้าทาน พระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีมื้อนี้ลูกหลานป้าต๋อยกับมาวินมาขอโชคลาภมาขอเลขเด็ดขอให้เจ้าแม่หยิบเลขธูปที่สิออกของวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้หยิบออกมาตรงๆเน้นๆเด้อเจ้าแม่เอ้ยสามโตเด้อสา
สาธุ
ธุ ออกมาแล้วนะคะนะให้มาวินเป็นผู้จุด
ได้แล้วนะครับเดี๋ยวนี้จุด
สามตัวตรงๆเน้นๆเด้อเจ้าแม่เอ้ย
เงียบบ่หันลมกระโชกมากยังปะบัดนี้เงียบแล้ว
แต่ว่าเออบ่หันลมแห้ง
ได้ยินแต่เสียงจิ้งหรีดจี้รอห้องแล้วครับแปลกมากเลยครับเมื่อกี้ลมยังกระโชกแรงมาเลย
ไปมีเล่นถามหาลมลมมาเหรอ
อืม
ถามหาลมลมมาเลย
สา
สาธุสาธุเด้อเจ้าแม่เอ้ยเพื่อให้เห็นสามตัวตรงๆอยู่หมองเลขธูปนี่แหละ
อ่ะ แม่ต้อยสิลูบแป้งหรือสิให้มาวินลูบ
ให้มาวินลูบมาวินสิลูบซื้อใด
ไปนะครับท่านผู้ชมในขณะที่จุดเลขธูปรอเลขธูปผมก็จะลูบแป้งเลยนะครับเดี๋ยวจะฉีดน้ำอบน้ำหอมให้กับเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีเพื่อจะขออนุญาตนะครับลูบแป้งนะครับหาโชคลาภเลขเด็ดเพื่อท่านจะให้นะครับว่าจะเห็นเป็นตัวใดไปนะครับ
เรียนลูกซื้อใดซื้อนี่บ่
นี่นี่แหละบริเวณนี้นี่ได้เลยพวงนี่ลาบลาบดีไหนเอากันบ่
อืมสีดออกบ่เออออกอยู่
โอ้ยหอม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 
สีดน้ำอบน้ำหอมเด้อเจ้าแม่เอ้ย
โอ้ยหอมหอมเลยฉีดให้เพิ่นตัวหอมเลยหอมโอเคเพิ่นหอมหอมหอมนั่นเด้อเจ้าแม่เด้อเดี๋ยวผมฉีดตัวนี้ให้ก่อนนะครับ
จะได้หอมหอม อืม สาธุสาธุเด้อเจ้าแม่เอ้ย เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีผู้จบผู้งาม สีดน้ำอบน้ำหอมแล้วก็ให้ เลขขึ้นเห็นชัดๆเด้ออย่าปิดอย่าบังเด้อเจ้าแม่เอ้ย ลูกหลานแห่งปึกแห่งหนาให้เห็นตรงๆเลย สามตัวชัดๆเลยเด้อเจ้าแม่เอ้ย ขอเพิ่งบุญฮะ
เนี่ย อะไร
คือจังได้ยินเสียงคนเว้า
เฮ้ย
เฮ้ยมันหูฝาด
เจ้าหูฝาดวะ
อืม
ลูกแป้งเอาหนาๆหน่อยนะครับ
ขึ้นเด้อเจ้าแม่เอ้ย เห็นแล้ว ขึ้นแล้ว
แม่นปะฉีดอีกวะน้ำหอม
ทีเบิ่ง พอพอ
เดี๋ยวขอรูปแป้งอีกหน่อยนะครับ เลขขึ้นแต่ยังไม่ค่อยชัด แป้งน้อย ทีนี้ขึ้นชัดเลยครับ เฮ้ย
โอ้ยสาธุสาธุ เจ้าแม่เพิ่นรับรู้แล้วเด้อบัด
บินไปว่างั้นยายต่อย
ร้องหนึ่งครั้งแล้วก็บินไปเลย
เลขธูปก็ไหม้ได้สองตัวแล้วนะครับ
เลเลขกำลังขึ้น
ใช่ครับเพราะว่า ผมฉีดน้ำอบน้ำหอมเปียก แล้วก็ ผมมาลูบแป้งนะครับแป้งลงเยอะนะครับ ตัวเลขก็กำลัง โผล่ขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ นะ ไปเอางี้เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมเอากล้องมาดูใกล้ๆดีกว่านะครับไปนะครับเดี๋ยวมาดูเลขธูปด้วยนะครับ
ค่ะ แม่นค่ะ มาเบิ่งไปนำกันค่ะไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
หมดแล้ว
เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆเนาะค่ะเนาะตรงที่รูปแป้งนะคะ
ดูเลขธูปก่อนนะครับตัวเลขธูป
เห็นขึ้นชัดอยู่ค่ะท่านผู้ชม สาธุเด้อเจ้าแม่เอ้ยคันอยากได้หลังคาผาสะแลมอยากได้ที่หลบแดดหลบฝนอีหลีกะขอให้
เก้าแปด
เลขขึ้นชัดๆเด้อเจ้าแม่เอ้ย
เก้า
ลูกหลานมาขอเพิ่งบุญเพิ่งบารมีเจ้าแม่
ฟังๆนะครับท่านผู้ชม สำหรับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกันเนาะค่ะ อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้าพี่ต่อย เสียงชุด ขยับบอกว่าไง ฮะ
อืม
เดี๋ยวไปดูเลขเลขตรงนี้ก่อนนะครับ ไปดูเลขตรง ที่รูปแป้ง
เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะเนาะ อุ้ย
เฮ้ยอุ้ย
อุ้ยก็ตกใจ
อุ้ยไฟลม
อีหยัง
ไฟลม
อุ้ย เอาสาธุเด้อเจ้าแม่เอ้ยเห็นชัดๆเลขเข้าตรงๆเลยเด้อ
อุ้ยสั้นกับสั้นนี้นี่
นี่เนาะค่ะเลขธูปที่มาจุดขอ
จะส่งให้ เอฟ ซี ดูชัดๆนะครับเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะครับ
กับเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีนะคะ เก้าแปดสี่ เก้าแปดสี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เก้าแปดสี่หรือว่าหกแปดสี่ เอาขอให้โชคดี เฮงๆรวยๆกันเด้อ
เดี๋ยวนะครับ
ค่ะ ตามนั้นเนาะค่ะ
ผมกำลังปรับกล้องอยู่นะครับใจเย็นนะครับ
เมื่อกี้ ชุดติง
นี่ครับท่านผู้ชม
อืม เดี๋ยวไปเบิ่งอีตรงลูกแปงเนาะค่ะท่านผู้ชม รูปแป้ง
ตัว เก้า เก้าสี่เจ็ดหรือเปล่า เก้าสี่เจ็ดท่านผู้ชมนี่ถ้าถ้าซูมเข้าใกล้เลขสี่จะแตกเลยนะครับ แต่อยู่อยู่ระดับนี้จะเป็นเลขเก้านะครับ เก้าสี่เจ็ด หรือท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนครับ เก้าสี่เจ็ดหรือเก้าสามเจ็ด นี่ถ้าซูมเข้าใกล้เลขตรงเลขสี่นี่จะแตกเลยนะครับ เพราะว่ามันมันเป็นข้องใหม่เนาะครับท่านผู้ชม ถ้าอยู่ประมาณนี้ นี่จะเป็นเลขสี่นะครับ
เดี๋ยวให้เอฟซี เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะว่าเห็นเป็นตัวใด
เก้าสี่เจ็ด นี่ครับ ตัวนี้ผมเห็นเป็นเลขเก้า
อืม
นี่เห็นเป็นเลขสี่ ตัวสุดท้ายเห็นเป็นเลขเจ็ด หรือ เอฟ ซี นะครับ ท่านใดเห็น บริเวณที่ผมรูปแป้งเห็นเป็นตัวไหนนะครับ ก็ลอง ลองพิจารณาดูนะครับ สำหรับตัวเลขก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
เนาะค่ะ เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดก็เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัวเลขก็ส่องให้ท่านดูแล้วนะครับ เลขธูปเลขรูปแป้งแล้วก็ เลข number ที่ชุดเขียวที่ลอยนะครับ ตุ๊กแกลอยแล้ว สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ร้องแปดครั้งนะครับ ครั้งแรกร้อง เก้าครั้ง ครั้งที่สองร้องแปดครั้งเป็นเก้าแปดนะครับ
ฮะ เก้าแปดตรงกันก็เลขธูป
เอา ตรงกับเลขธูปครับท่านผู้ชม
เก้าแปดสี่
เก้าแปดสี่นะครับ เลขธูป โอ้ยสาธุ
หึ เลขธูปเก้าแปดสี่
อืม
เลขที่เห็นหมองรูปแป้งเก้าสี่เจ็ด
เก้าสี่เจ็ดเอา ตรงกันเป๊ะอีกแล้วครับ เป๊ะเชะเลยครับท่านผู้ชม เก้าสี่เจ็ด เก้าแปดสี่เลขธูปเก้าสี่เจ็ดเลขรูปแป้ง ตุ๊กแกร้องสองสองหน หนแรก เก้าครั้งหนที่สองแปดครั้งเป็นเก้าแปด ครับอ่ะตามนั้นนะครับสำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ตัวเลขก็ส่งให้ท่านดูแล้วนะครับอ่ะ ไป เสด็จกราบลาเจ้าแม่เลยครับท่านผู้ชมเอ้ยอยู่ไปกันนึกไปน้ำเลยครับ โอ้ยคนขี้ลุกครับเห็นจุดเจ้าแม่ลอยบ้างกัน ไปนะครับเดี๋ยวให้ป้าต่อยเราเบิ้ง ผมเบิ้งแล้วไฟกับจีฮิมฮีมฮีสิเบิร์ดแล้วครับนี่ นะครับไฟก็ใกล้จะหมดแล้วครับ สัญญาณไฟเตียนแดงแล้วไงอะไปไป
ไปเนาะค่ะโอ้ย
โอ้ชุบชุบไปเก็บ
ไฟข่อยก็เฮ้ย ไปคือกันละไฟข่อยกับสิเบิดนี่
ไฟจะหมดแล้วครับ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม มาวิน
ชุดลอยจากหันเลยจะต่อยบ้างหัน
เด ได้ยินเสียงอีหยังขวกขวกเมื่อกี้
ลอยบนมือมันล่มแห้งเลย
ได้ยินเสียงอีหยังขวกขวกเมื่อกี้ เอา
ไปนะครับ ลาเจ้าแม่ไปแล้วเอฟซีทางบ้านสุภูสุคนไปเลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม มาขอโชคขอลาภกับจำ จับ
ให้กับทางช่อง
เจ้าแม่ตะเคียนสอยมานี่
ทีมงานด้วยนะครับ มาวิน Channel วัดต่อย Channel แล้วก็ทีมงานนะครับ
สาธุเด้อปังปังเด้อเจ้าแม่เด้อ
หนุ่มอาร์มคนเดิมบ่าวแพท Channel น้องน้ำ
เดี๋ยวลูกหลานสิได้
Channel แล้วก็พ่อทองแหล่คนเดิมด้วยนะครับ
เก็บสาดเก็บเสื้อ ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ค่ะตามนั้นเนาะค่ะสวัสดีค่ะ